สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยนะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆนะครับที่ลูกค้านำ D-Max Cab ตัวเตี้ย สองพันยี่สิบ นะครับ มาติดเป็นพรม ห้า ดี เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าติดไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกติดเป็นพรมสีดำด้ายแดงนะครับทำไมลูกค้าถึงติดเป็นพรมสีดำด้ายแดง เป็นเพราะว่าพื้นล่างเนี่ยมันเป็นสีดำนะครับ ลูกค้าอยากให้พื้นล่างเป็นสีเดิมๆมันจะได้แมทกับตัวรถนะครับ หรือเข้ากับตัวรถได้ง่ายนะครับ ลองมาก็คือว่าวิธีการติดตั้งนะครับ ก็จะมีตัวของตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆตีนตุ๊กแกนะครับ จะทำให้ยึดติดได้ดีขึ้นนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นตัวของจิ๊บล็อกแบบนี้นะครับทำให้ยึดติดกับตัวรถได้ดียิ่งขึ้น และเข้ารูปมากยิ่งขึ้นนะครับ พอเราเสียบเข้าไปแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ โดยรวมแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันเข้ารูปมากๆ เป็นของตรงรุ่นงานตัดตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับใครที่กลัวการขยับหรือกลัวว่ามันจะไปขัดคันเร่งนะครับ ตัวนี้ไม่แน่นอนแล้วก็ ติดตั้งง่ายทำความสะอาดง่ายนะครับสำหรับใครที่ถามว่าพรม ห้า ดี ตัวนี้ต่างกับตัวอื่นยังไงหนึ่งนะครับ ตัวนี้ใช้เนื้อของเขานะครับเป็น เอ็กซ์ พี อี ก็คือว่าข้างในเนี่ยมันจะไม่ใช่ฟองน้ำพอไม่ใช่ฟองน้ำเนี่ยมันไม่ดูดกลิ่นดูดน้ำลงไปทำให้ไม่ชื้นไม่เกิดเชื้อรานะครับ หลาย ๆ อย่างปัญหาเรื่องกลิ่นเรื่องเชื้อราเนี่ยมันสำคัญนะบางทีมัน ไม่ดีครับ เวลา มันโดนฟองฟองน้ำมันโดน น้ำเยอะ ๆ อย่างเงี้ยแต่ตัว เอ็กซ์ พี อี นะครับเขาจะไม่ดูดน้ำเลย หรือดูดน้ำน้อยมาก ๆ นะครับ แล้วก็สิ่งต่อมานะครับ คือเวลาเราอยากรู้ว่าพรม ห้า ดี ดีไม่ดีเนี่ย ผมมีตัวอย่างให้ลองสัมผัสกันเทียบ เอ บี Test นะครับที่ร้านหรือตัวทดสอบระหว่างแบรนด์ A กับแบรนด์ B นะครับ เราจะได้รู้ว่าเออความหนาความแน่นจริงๆเนี่ยเวลาเราจับเนี่ยมันมันจริงอย่างที่เขาโฆษณาไหมเนี่ยครับ อันนี้สำคัญนะว่าถ้าเราอยากติดอะแนะนำให้จับดูก่อนว่ามันยวบยาบไหมแต่ตัวนี้ผมว่าแน่นนะเดี๋ยวถ้าดูแน่นยังไง เวลาผมกดอย่างเงี้ยมือสั่นเลยนะครับ มันก็เป็นรอยเล็บนะ แต่ว่ามันก็ค่อยๆขึ้นมาแบบเนี้ยนะครับ จนเต็มเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ฝั่งหน้าก็ติดไปจนถึงใต้คนขับแบบนี้เลยนะครับ เก็บงานสวยมากๆครับนี่ครับ ข้างๆนะครับ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยตัวของเขาเองเนี่ยสีสดมากๆ โอเคผมขยับข้างหน้า สีสดมากๆครับ จะสังเกตว่าได้เนี่ยเขาเคลมไว้ว่า หรือบอกไว้ว่านะครับการ เอ่อการน้ำเข้าได้ดีขึ้น แล้วก็สีได้ก็จะสดมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้างหลังนะครับก็ใช้วิธีการติดตั้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็พรมตัวนี้นะครับแบ่งเป็นสามจุดก็คือซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ อ่าสามจุดซ้ายขวาหน้าหลังถูกต้องครับ โอเคนะครับ ข้างหลังก็ติดตั้งคล้ายๆกันนะครับ แต่ติดไปถึงข้างในเลยนะครับ ตัวนี้ทำความสะอาดง่ายนะครับ ก็นะครับเอาน้ำฉีดแล้วก็เอาตากแดดไว้นะครับ สักพักหนึ่งตัวพรมก็จะแห้งนะครับ แล้วก็เอาติดตั้งกลับคืนไปที่เดิมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ กล่องอยู่ในลักษณะนี้นะครับ คิว เจ นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วลงมาเนี่ย สวยนะครับผมมองว่าใครที่ อยากได้พรมที่มันดูทำให้รถดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นหรือดูสวยมากยิ่งขึ้นผมแนะนำเป็นสองตัวนี้เลย นะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยครับเก็บงานดีครับแล้วก็ ทนนะครับตัวนี้เหมือนกับว่าหนังมันไม่เหมือนเกรดอื่นนะเท่าที่ผมจับนะครับ เวลา ลูกค้าเอาเข้ามาผมก็ลองให้จับสักสองสามแบรนด์อย่างเงี้ยลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะชอบตัวนี้กันเยอะมากๆถ้ายังไงขอบคุณนะครับที่รับชมครับขอบคุณจริงๆนะครับ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับจะเป็นกำลังใจอย่างมากนะครับขอบคุณครับ